สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในหัวข้อที่บอกว่า ถ้าเราเชื่อว่าเราจะสำเร็จนะคะ เราก็มาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่สำเร็จนะคะ เขาจะมีความเชื่อนำพาชีวิตของเขาตลอดชีวิตเลยค่ะ เขาจะเชื่อก่อน เขาเห็นภาพตัวเองที่จะสำเร็จก่อน แล้วเขาถึงจะเห็นผลนะคะ ส่วนคนธรรมดานะคะ จะเห็นผลก่อนแล้วค่อยเชื่อ อย่างเช่นมีคนทำได้ก่อนแล้วถึงจะเชื่อแบบนี้ค่ะ ต้องมี คนที่ทดลองมาแล้ว ได้มาแล้วจริง แล้วก็ มีการวิจัยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะยอมเชื่อนะคะ แต่คนสำเร็จคนที่เขา ร่ำรวยนะคะ เขาจะทดลองด้วยตัวเองค่ะ เขาเห็นภาพก่อนว่าเขา มีความสำเร็จแล้ว เขาเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าเขาทำได้ เขามีจินตนาการที่ล้ำเลิศมาก เขามีจินตนาการที่ก้าวไกลมากๆ เขามองเห็นภาพ เขามองทะลุปุโป่งเลยนะคะ ว่าเขาทำได้ และเขาก็เชื่อมั่นในตัวเองมากถึงมากที่สุด ต่อให้เขาจะผิดพลาดนะคะ ต่อให้เขาจะล้มเหลวกี่ครั้ง เขาก็จะเดินหน้าต่อ เขาก็จะไม่ถอยหลัง เขาก็จะทำจนกว่ามันจะสำเร็จนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็น mindset ของคนที่สำเร็จนะคะ เขาจะเชื่อก่อนเสมอว่าเขาทำได้ แล้วผลมันจะออกตามมาอย่างที่เขาพูดจริงๆ อย่างที่เขาคิดจริงๆนะคะ แต่บางทีมันก็ต้องอาจจะใช้เวลาบ้าง บางทีก็ต้อง มีความผิดพลาดกันบ้าง แต่เขาไม่ย่อท้อ เขาจะลุยต่อ แล้วเขาก็จะทำจนมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคนธรรมดาทั่วๆไปนะคะ เขาก็จะมองแค่ว่า ต้องมีคนทำให้ได้ก่อนสิ ทำให้ดูก่อนสิ ต้องมีคนสำเร็จก่อนสิ มีคนไปก่อนสิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยกลายเป็นผู้ตามอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นอยากเป็นคนสำเร็จ เราต้องเชื่อมั่น เชื่อมือ เชื่อถือ เชื่อใจในตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราทำได้ แล้วพี่ๆจะรู้ว่าความสำเร็จที่มาด้วยตัวของเราเองอะค่ะ มันน่าภาคภูมิใจมากๆนะคะ เหมือนที่เขาบอกว่าท่าที่ยืนแล้วสง่างามที่สุดก็คือท่าที่ยืนด้วยขาของตัวเอง เราต้องเชื่อมั่นเชื่อใจตัวเองนะคะ ว่าเราทำได้ ต่อให้จะล้มเหลวกี่ครั้ง ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ อย่าไปย่อท้อ อย่าไป น้อยอกน้อยใจนะคะ เราลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอ เราสู้ได้เสมอทุกวันนะคะ เขาบอกว่า ตื่นมาพรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วใช่ไหมคะ เหนื่อยก็พักก่อน ก็เท่านั้นเองเนาะ แค่อยากออกมาเป็นกำลังใจให้พี่ๆนะคะ สถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อย่าเพิ่งท้อนะคะ ยังไงก็ต้องมีวันของเราค่ะ ยังไงวันที่ดีกว่าวันนี้นะคะ มันก็ต้องมีค่ะ อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ ลุกขึ้นมา สร้างชีวิตของเราให้ดีขึ้นค่ะ ถ้าใครอยากจะได้แนวคิดดีๆในการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ พี่ๆสามารถทักมาหาเจี๊ยบได้ หรือว่าจะทักเข้ามาหาที่ indeem นะคะ ทางเรามีโค้ชมีครูมีพี่เลี้ยงมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาพี่ๆทุกวันเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะมาร่วมเป็นสมาชิกของ indeem อยากจะมาร่วมธุรกิจกับคุณก้องอายุน้อยล้าน ก็ทักมาได้เลยนะคะ ทางเรายินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเลยค่ะ หารายได้เสริมกันนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ รายได้ช่องทางเดียวไม่พอแล้วนะคะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ